<sighs> ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันว่างๆนะ นี่ก็คือเกมที่ผมแบบเล่นทุกวันก็แบบไม่ได้อะไรมากก็เล่นทุกวันนะครับ วันว่างๆก็มากด rank ซะหน่อยมา พอดีแบบอยากเจอพวกแบบ rank โหดๆอะไรอย่างเงี้ย พอดีก็แบบชนะชนะสามตาติดอ่ะนะ อืมเข้าผิดอัน อืมไม่พูดเยอะ อืมดูอะครับ เอ้ย อันนี้ อันนี้ด้านล่างไม่เกี่ยวนะ ด้านล่างไม่เกี่ยวนะ อืมเบื่อจุงโอเคก็ไปต่อกันเลยละกัน ไปเจอในเกมเลยนะครับ หาห้องโคตรนานไอ้เหี้ย ตอนนี้เรามาเอ้ย เจอแล้วอ่ะ อืม โอ้โหยเจแรงเจ็ดร้อยเท่ากันนะท่านผู้ชม ผมจะเอาตัวฟิตๆลงนะ อาคามิ อันนี้ก็เป็นรหัสเพิ่งเล่นนะครับ เอ้ย ไม่ใช่เพิ่งเล่นดิ เพิ่งสร้างนะท่านผู้ชม รู้จักเปล่า โรมาริโอมาแทนโรนลโดนะ เพราะว่าผมอยากเล่นนะ ไม่มีอะไรมาก วู้เราจูน ตอนนี้ขอเด็ดๆเถอะเราเสียงเกม
Oh, what a lovely, lovely day.
ขอเด็ดๆนะครับ
Absolutely glorious weather here as we this part of the world.
อืม มา เสียงเกมแล้ว
We've been talking about this one for a while, and they have uh, rolled up to it in fantastic numbers.
เดวาน ผมว่าเขาจะไม่เล่น แผนเปิดนะ ท่านผู้ชมเพราะว่าผม แม่งผมไม่ ผมรู้ นะว่ามันแก้ทางไง
Should have seen the
แต่ว่าผมกดไม่ทันนะ
roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
ท่านผู้ชม กดเปลี่ยนตัวไม่ทันอ่ะ
It has been bumper to bumper.
โอ้สวย
The traffic has been extraordinary, but the level of expectation is also very, very high.
โง่ อธิวคารส่งไปให้ฮาคิมิ
And uh, these supporters who uh, were queuing round the block for their tickets as soon as we knew
ฮาจิมิ เ อ้ยไม่ใช่ ขึ้นไป
the date of the fixture, well, now they can't wait for it to begin.
แบ็คแฮม อุ้ยเปิดติด
And begin it will
Dybala
any second now.
fake shot ไปหนึ่งที นี่เวดัมเอ้ยโรมาริโอ
Yeah.
โอ้ยโอ้โหโกไอ้เชี่ยฝั่งนั้นใครเป็นตัววะอาริซันเนาะ
Great save, real class.
ยอม
Well, you can't ask for much more than that.
แม่งเอ้ย
A difficult moment he simply had to deal with.
จะใช้สูตรนะท่านผู้ชม สูตรนี้เรียนมาจาก เออเรียนมาจากท่านอาจารย์นะ
Beckham plays it short. And here's Beckham.
สูตรเปิด ตุ้มโอ้โหไอ้เหี้
Has a hit!
ย
He's there to make a great save.
ไม่ได้ อีกแล้วนะผู้ชม นี่ขนาดแปด
Romario really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
นาทีแล้วเนี่ ย โอ้ โห ช่วงนี้แบบก็ฟิตฟิตนิดหน่อยนะครับ
They've played it short.
เปิดแฮม
And it's Beckham.
เปิดเข้าไป ดิเบล่าโอ้โหโอ้เดี๋ยวนั้น
Beckham puts the deep one in.
พยายามอย่าเอาตัวตัวหลังเข้านะ เพราะว่ามันจะมันจะแทงช่องนะ
Lewandowski.
เนี่ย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 โอ้โหดูดิ
He's away!
โอ้ดูดิโคตรแข็งเลยโอ้โห แล้ว พอชนก็มันก็ได้ฟาวล์อื้อหือ
Surely a foul free kick.
Yeah, well, they were exposed and, and vulnerable, and he knew he had to do something to prevent a goal there.
แบบ เราไป ประกบเขาคู่ ด้วยแหละ อืม ดีกว่าดีกว่าโดนยิงเข้า
Well, the goalkeeper needs to have everything to his liking, and he's barking out the orders now.
นะ เอากองหลังมา เมสซี่ตัวนี้แม่งโกงนะท่านผู้ชมตัวฟรีอะ
He's shaping up to have a crack from here.
หน้าตา ต้องร้อยหนึ่ง เอ้ยไอ้เชี่ยตกใจหมดเลย
Messi! That was travelling.
ไม่ต้องดูภาพช้าไปต่อเลยโอ้ยคามส่งให้คาคิมิเหมือนเดิมแมวจีมีนะ
Hakimi.
แบ็คแฮม Dybala
And it's Dybala.
Dybala จังหวะนี้โอ้โหโดนแย่งไปก่อน
Messi.
สวยแย่งกลับเวรู
Wijnaldum.
ปั่น แม่งเลย
And a shot!
มันไส้
Oh, and they really should have been made to pay.
That's what all good teams do these days.
ไม่รู้มันชื่ออะไรนะเวนาดิมเวนาดัม
Pressing from the front is highly effective.
อะไรช่างมันเถอะ คิมิมง กระโดดสูงซันเชสโอ้โห
Hakimi cuts it out. Shaw.
ที่เอาซันเชสมาเพราะว่าไม่มีกองหลังใช้
He's got options out wide.
นะ ภาพเพิ่งสร้างไงแล้วสุ่มไม่ได้กองหลังเลย
Lewandowski. Kahn will lay claim to that.
โอลิเวอร์คานสุ่มได้จากสองพันห้าท่านผู้ชม เอ้ยสองหมื่นห้าสองหมื่นห้าไหวไหมจ๊ะน้อง
Dybala. So it is still nil-nil.
ช่วงนี้ก็ระวังด้วยนะครับเป็นโควิดนะท่านผู้ชมเฮ้ยผมไม่ได้เป็นนะเปิดไปให้
It's Maradona.
Dybala จังหวะนี้
Dybala.
แทงช่อง
Hakimi.
โอ้โหอุตส่าห์หลอ กว่าจะแทงให้ดีบา
Too much on it,
ล่าโอ้
and that's the keepers.
หยอกนะเมื่อกี้ผมจะแทงให้ Dybala แหละแต่ว่ามันไปแทงให้ไอ้นั่นเฉยเลยโรมาริโอโรมันเชี่ยอะไรก็ช่างมันเถอะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้จะโดนแล้ว
He's gone for it!
มาดูดิ อื อไม่ได้ดิกูโลกอี เวน
That has certainly tested the keeper.
Well, as test goalkeeper, the keeper has just received an A-plus grade.
ที่จริงตัวนี้เอามายืม มันตรง ไอ้นี่ ได้นะท่านผู้ชมกองหลังได้นะมาแล้วน่ะโอ้โห
Maradona plays it forward.
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and, and slipped into tunnel vision, because
เออมัน ไม่สนแล้ว
he had good options around him and he failed to get his head up.
นั่นไง กูว่าแล้วเอาสวยฝั่ง มันเปิดโง่นะท่านผู้ชมเปิดโง่เขาเรียกได้ว่าโง่จะจัดเลยอะ
Keeper's ball. Beckham.
แค่สวยว่ะปึ๊บไปดิครับไปดิครับ
He spotted the run and played him through.
อ้าว Dybala Dybala ไปดิ Dybala โอ้โหเตะออกโอ้ย
Max with the first half.
ถึงเวลา
Peeved about not capitalising on such a bright start.
ผมจะไม่เล่นแผนเปิดนะท่าน
Their mood at half-time should be more upbeat.
ผู้ชมมันขี้ ขลาดอะ
The glass remains half full and it should spur them on.
คนจริงเขาเล่นอย่างนี้กันเลยน้อง
Sweeping half, left the only.
อุ้ย
Oh, that's a foul, and the whistle's gone.
ไอ้เหี้ยสัตว์กูรู้ว่าจะหลวดตกใจหมด เลย
It's going to be a booking.
ไม่งั้นเข้าเร็วโอ้โหท่านผู้ชมดูการปั่น
Barcelona free kick. Beckham!
เข้ามือนิ่มๆเลย เชี่ย
Oh, lots on that one, but he couldn't find the target. Wijnaldum drives it forward.
โอ้ย
Marquinhos.
คือเฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยขอ
Oh, the ball's come loose and the chase is on.
ขอไปสำหรับคำหยาบนะ
Looks to clip it forward.
โอลิเวอร์คามติดมือไปดิครับอืม
And it's played forward.
อ้าวเอาหลง
Some good play on the left-hand side now to profit from it.
หลงหลง หลงเอ้า ไปดิครับจังหวะนี้
He gets past his man.
ไปดิครับจังหวะนี้ fake shot ไปหนึ่งยศ
That's good intervention. Things could have got far worse than that.
ไม่เป็นไรท่านผู้ชม คนเรามีผิดพลาดกัน ได้นะ
Can get that clear.
ผิดพลาดก็ต้องแก้ไขนะท่านผู้ชม
Oh, great ball!
Everybody put your hands in the air.
Here Tries a shot!
ส่องไก่ลูกนี้เข้าไปดิครับเอ อ
He has done it!
โอ้โห
And that is the goal we've all been yearning for.
เฮ้ยพี่ไปดีใจที่ไหนพี่ เออได้เลยโทษทีพอดีพี่พวกพี่
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
โอ้มัน ไม่ได้ดูอ่ะท่านผู้ ชมโอ้โหโคตรเก
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and
ิน แต่จริงๆเรา อย่าทำอย่างนี้นะเพราะว่ามันจะ เป็นแบบการยั่วโมโห
that was a good example. Great contact, and
อาจทำให้ทีมเราเจ็บ ได้นะท่านผู้ชม
the keeper had very little chance.
เอ้ย ผมรู้ว่า เขาจะตัดเข้า
Barcelona draw first blood here.
ในนะท่านผู้ชม
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
อุ้ย
That's what he's paid to do.
อุ้ยไอ้เชี่ยดูดิท่านผู้ชมดูดิมันเตะหน้าโคตรเหลี่ยม เลี้ยงจี้ไปดิครับดีเวล่ามาอีกแล้วจังหวะนี้ดีเวล่าไง
Romario looking to penetrate opposition lines. Now it's Dybala. Gets the better of his man.
เปิดเข้ากลางโรมารีโอ้
Romario! Oh, wow! An absolute pile driver!
เสียงทุกตีนะท่านผู้ชมพอดีคือแบบช่วงนี้แบบเออโหดอะนะอืมไม่พูดเยอะโอ้โหดู
A finish of true class!
ครับเปิดเข้า
Two up now, and they are cruising.
กลางต่อเท้าซ้าย ตุ้มตีสาย ไกลด้วย
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter.
เท่
Quick and decisive and ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
ซ้ายสั่งตายนะโรมาริโอมันหาเท้าอะไรไม่รู้
Barcelona take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
เล่นได้ สั่งตายนะท่านผู้ชม เวลา ที่ เจอ ซันเชสผมดักไป
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
นี่ผมบังคับ ด้วยมือตัวเองนะท่านผู้ชม
There could be more on the way.
เป็นดั้มเมื่อกี้จริงๆผมจะกระดกข้ามหัวนะท่านผู้ชมแต่ว่ามันไม่ติดอ่ะ
Marquinhos. Maradona.
เอ้ยสวยแฮม
Wijnaldum.
โอ้โห
Floats one over.
โอ้โห ตัวตัวผมรู้ว่าเดเกียเอ้ยผมรู้ว่าอลิสันนะท่านผู้ชมตอนแรก
Messi.
นี่ล่ะ
Wijnaldum gets his foot in there. Now it's Romario.
โอ้โหเมื่อ กี้ไม่น่า
Oh, well played, he saw that coming.
ล้ำหน้าท่านผู้ชมเอ้ยหรือว่าจะแย่งได้แล้ว
Romario.
เออ
That's been intercepted, and that will come to nothing.
อืม ส่องไกลแม่งเลยโอ้โหอีกแล้วมุมเดิมเลยมุมเดิมสามรอบติดท่านผู้ชมคิดดูดิ
He's had a go! And they are cruising away.
ซ้ายสั่งตายอ่ะ เออ มาดิครับ Dybala ลูกรักพ่อ
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
เลย ปกติผมไม่ ค่อยใช้นะดีบาร่า แต่เกมนี้มัน ฟิตนะ ผมก็เลย แม่งเลย ซ่า
It was all very well drilled.
จริงๆก็ ใช้ทุกเกมแหละแต่ว่าไม่ค่อยส่งให้ให้มันอืม เหนื่อยเลย
Three without reply.
Dybala กูเหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย
This is becoming a stroll.
สังเกตได้จากการเดินของมันนะ
Well weighted.
หนีอะไรสัตว์
He's been bundled over.
มาครับป่ะครับผมจะเปลี่ยนตัวเฉยให้ให้เขาบ้างครับลูกนึงสงสารอืม
That is a foul.
Well, I think the alternative was to stand there and, and do nothing while he, he tried to score, and obviously he's not going to allow that, Peter, is he?
เปลี่ยน เปลี่ยน นันโดรู้จักการดูถูกป่ะครับท่านผู้ชมไหนๆก็ไหนๆก็จะชนะแล้วท่านผู้ชมขอสักหน่อยมา
Messi looking to play it into the box. So who is the target now?
กดที่ไหนอะ ไปดิ
He's having a look at what's available.
ไปดิสัตว์ นี่เซฟเซฟ
And he has been fouled there.
โอ้มีการสไลด์โอ้โหโคตรเชี่ยท่านผู้ชมแม่งดูครับโรมาริโอส่งกลับด้วยโอ้โหจบ เกม
And that will be the final act.
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะอืม
Barcelona, comfortable winners, a virtuoso display, utterly one-sided.
ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมทำ เองนะ
So what do you take away from it all, Jim?
ก็ชิวๆสบายสไตล์วันนี้อยู่บ๊ายบาย
Barcelona were very impressive here, Peter. The backbone of this team is so strong, and it proved to be.
I would drive a thousand miles just to get to you. The days are long and nights might break me, but I stand by you. It could take a million.